こんにちは Good afternoon สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 18 พฤษภาคม ปี พุทธศักราช 2559 นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปที่จังหวัด ISHIKAWA นะครับ โดยรถไฟชินคันเซ็นขบวนคากายากินะครับ ขึ้นต้นทางที่สถานีโอมิยะ จังหวัดไซตามะนะครับ เวลา 9:02 น.ถึงสถานีปลายทางที่สถานีคานาซาวะ จังหวัด ISHIKAWA เวลา 11:08 น.นะครับ รวมระยะเวลาเดินทางก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ
なお、
こんにちは
私の場合でも
Good afternoon สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 18 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2559 นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัด ISHIKAWA โดยขึ้นรถไฟชินคันเซ็นขบวนคากายากิ ที่สถานีต้นทาง โอมิยะ จังหวัดไซตามะ เวลา 9:02 น.นะครับ ถึงสถานีปลายทางที่สถานี คานาซาวะ จังหวัด ISHIKAWA เวลา 11:08 น.นะครับ รวมระยะเวลาเดินทางก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับこんにちは Good afternoon สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 18 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2559 นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัด ISHIKAWA โดยรถไฟชินคันเซ็นขบวนคากายากิ ผมขึ้นต้นทางที่สถานีโอมิยะ จังหวัดไซตามะ เวลา 9:02 น.นะครับ เดินทางถึงสถานีปลายทางที่สถานี คานาซาวะ จังหวัด ISHIKAWA เวลา 11:08 น.นะครับ รวมระยะเวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับこんにちは Good afternoon สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันพุธที่ 18 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2559 นะครับ วันนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัด ISHIKAWA โดยขึ้นสถานีต้นทางที่สถานีโอมิยะ จังหวัดไซตามะ เวลา 9:02 น.นะครับ ถึงสถานีปลายทางที่สถานี คานาซาวะ จังหวัด ISHIKAWA เวลา 11:08 น.นะครับ รวมระยะเวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ